โดยอันดับแรกนะครับหลักสูตรของสาขาเรานะครับจะมีการเรียนแบบค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลเด็กเล็กหรือว่าการดูแลผู้สูงอายุนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์การเรียนเรามีให้ครบครันเลยครับผมแล้วก็การเรียนเราจะไม่ได้เรียนแค่การดูแลของเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุเราจะได้เรียนทั้งการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับหรือว่าการเรียนเกี่ยวกับ anatomy กายวิภาคศาสตร์นะครับแล้วรวมถึงการเรียนเกี่ยวกับการบริการในทางพยาบาลนะครับแล้วก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับ เอ็น เอ การเรียน เอ็น เอ คืออะไรคือการเรียนเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุโดยตรงนะครับแล้วก็จะมีการไปออกไปฝึกงานอยู่ที่บ้านอุ่นรักโฮมแคร์นะครับในการเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุครับ เกี่ยวกับการฝึกงานนะครับของสาขาเราจะมีฝึกงานอยู่ทั้งหมดสองรอบนะครับคือรอบแรกจะฝึกงานตอน ปวชปีที่สามนะครับส่วนฝึกงานครั้งรอบที่สองเนี่ยจะฝึกอยู่ระดับชั้นที่ปวสปีที่สองนะครับโดยฝึกงานที่ปวชสามเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราสามารถไปฝึกงานที่ไหนได้บ้างนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลนะครับหรือว่าจะเป็นสปานวดต่างๆนะครับที่เราสนใจ นักเรียนสามารถ นำสถานที่ที่เรียนสนใจที่จะฝึกงานเนี่ยมาเสนอให้อาจารย์ได้นะครับถ้าเกิดอาจารย์เห็นแล้วว่าตรงกับหลักสูตรที่เรียนมาก็จะสามารถอนุมัติให้ไปฝึกงานได้ครับผมส่วน ปวสเนี่ย เราจะบังคับเลยนะครับก็คือให้เรียน เอ็น เอ นะครับ เอ็น เอ ก็คือการบริบาลเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ฝึกงานรอบแรกของ เอ็น เอ เนี่ยจะเขาจะให้ฝึกที่บ้านอุ่นรักโฮมแคร์ครับที่ว่าเป็นการดูแลผู้สูงอายุ เต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย วิทยาลัยของเรานะครับจะมีการส่งเด็กบางส่วนนะครับเข้าไปในโครงการ เอ ที พี นะครับโครงการ เอ ที พี คืออะไรคือบริษัทจัดหางานระหว่างประเทศนะครับโดยเราจะส่งนักเรียนของเราไปเรียน เอ ที พี แล้วก็ไปฝึกหรือว่าทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยของสาขาเราเนี่ยจะเป็นการเกี่ยวกับการบริบาลนะครับซึ่งตอนนี้ทางประเทศญี่ปุ่นนั้นต้องการเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นกำลังเข้าสู่สังคมวัยผู้สูงอายุนะครับสุดท้ายนี้น้องๆนักเรียนคนใดที่ต้องการทำงานในสายบริบาลและไปทำงานที่ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่จบสายงานนี้มาการันตีมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่ายังมีความต้องการในตลาดแรงงานที่สูงครับผมสำหรับใครที่ไปทำงานที่ต่างประเทศการันตีรายได้ดีแน่นอนครับ ขอบคุณครับ